ตามบอลมาเลยฮะเดี๋ยวบอลจะพาเที่ยว ครับตอนนี้เราก็กลับมาที่อ่า อาร์ ที ซี นะ อ่าก็ เดี๋ยวมาลุ้นดูนะฮะว่า ผลจากการที่เขาตรวจเช็คสภาพกล้องผมเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเราก็ นอนแม็กอยู่โรงแรมทั้งวันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะห้าโมงเย็นแล้ว เนี่ยฮะ เทคโนสวิต เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเป็นยังไงบ้าง Hello. How is my camera?
Uh,
Uh-huh.
yeah, here, here.
So replace here and here, right?
Uh,
Uh-huh.
yeah.
Okay. So it's now it can uh, use like a new one, right? Uh, it's uh, it's like uh, three months, four months is okay, right?
I think long, still long time, but uh, you don't uh more, more.
Uh, get the water again, right? Also, it mean uh, maybe one year, two year. If it not, the it's all. Thank you, thank you so much. So how much uh, for this?
Uh, I'm just one million.
Uh, one million, right? Uh, thank you, thank you so much.
Uh, uh, I don't have the new uh the new part,
Oh, the new, and and the new is maybe the expensive.
and then uh, expensive, and then uh, must order from Jakarta, and then uh, maybe the time not enough for for you.
<laughs> Oh, I see. Oh, the for me too.
Uh, uh, uh,
It's okay if I can, if I you can uh, use forever if it's still not uh, get the water, right?
yes,
<laughs> Oh, thank you, thank you, Mister Oh, I can hug you, hug you.
yes.
<laughs> Yeah, thank you, thank you, thank you so much. โอ้สุดยอดมากครับสุดยอดมาก You one million โอเคหนึ่งล้านนะฮะโอ้โหสุดยอดมาก ก็เอาเป็นว่ากลายเป็นว่าโชคดีมากๆนะที่ว่าซ่อมได้นะฮะก็ถือว่าตอนนี้เราก็มีกล้องสองตัวแล้วนะไม่เป็นไรถือว่าสำรองไว้ฉะนั้นค่าเสียหายในการเดินทางครั้งนี้นะฮะกับค่ากล้องที่พังไปก็ตีว่าค่ามือถือ ห้าพันห้าร้อย นะฮะหนึ่งล้านหนึ่งล้านอันนี้ก็ สองพันสามร้อย ก็ เจ็ดพัน บาทไม่ถึงหมื่นนะจากที่คิดไว้ประมาณ สี่หมื่น นะฮะก็ไม่ถึงหมื่นสุดยอดมากนะ โอ้ก็โล่งอกไปในระดับหนึ่งนะฮะสุดยอดมากเจ๋งเป้งเลยเดี๋ยวไปกดตังค์ให้เขาแล้วกัน ใช่ไหม ครับตอนนี้มันก็อยู่ที่ซูลูบานบีชนะฮะก็เป็นจุดชมวิวที่ใกล้ๆกับอุลูวาตูนะฮะ เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะฮะข้างบนก็มีร้านอาหารอยู่นะฮะสวยงามมากก็เนี่ยฮะก็มากับพี่สาวนะฮะพี่แหม่มอีกเช่นเคยนะฮะ
พาหลงค่ะพาหลงหลายที่เลย
<laughs> สนุกสนานกันไปฮะก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะที่จริงๆก็มีวิวที่สวยงามนะฮะเพราะว่าอ่ามันเหมือนกับเป็นถ้ำหน่อยๆนะติดกับชายหาดติดกับทะเลแต่ว่าตอนนี้น้ำมันขึ้นสูงนะฮะก็เลย ยังถ่ายภาพตามที่ต้องการไม่ได้นะแต่โอเคได้มาเห็นบรรยากาศแล้วก็ประมาณนี้นะดูก็ขลังไปอีกแบบนึงนะฮะ เมื่อกี้นะฮะหลังจากที่อยู่ข้างล่างนะฮะตรงชายหาดแล้วนะเลยขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะนิดเดียวนะฮะก็จะมีร้านอาหารนะฮะแล้วก็สระน้ำนะฮะเนี่ยเมื่อกี้อยู่ชายหาดตรงนี้นะฮะซึ่งสระน้ำมันฟินมากอะแต่ว่าค่าเข้าเนี่ยมีสปอนเซอร์นะสองแสนห้าต่อคนนะนี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะฮะว่ายน้ำดูพระอาทิตย์ตกนะฮะเฮ้ยแบบแม่งเจ๋งมากอะอย่างงี้ไม่เปียกไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนแล้วกันนะแล้วก็ลงไปแช่น้ำกันฮะ ดูไฮโซไฮโซนะฮะ
มาช่วยกันกินแล้ว
ครับก็ตอนนี้นะฮะบอลอยู่ที่ซูลูบานบีชนะฮะก็เป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะฮะโดยเฉพาะจุดชมวิวบนนี้นะฮะเนี่ยฮะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกที่อยู่ฝั่งนู้นนะฮะซึ่งก็จะใกล้ๆกับอุลูวาตูที่อยู่ด้านนั้นนะฮะนิดเดียวเองนะฮะไม่ไกลมากนะฮะซึ่งด้านล่างเนี่ยฮะอย่างที่ได้โชว์ไปแล้วนะครับมันจะมีที่ที่แบบให้ถ่ายรูปเป็นคล้ายๆถ้ำแล้วก็ด้านบนนี้นะฮะจ่าย สองแสนห้าหมื่น นะฮะได้สปอนเซอร์โดยพี่แหม่มนะฮะมีสระว่ายน้ำไหนไหนเรามากันแล้วนะฮะ จะไม่เปียกสักหน่อยก็ไม่ได้นะฮะไหนๆก็ขอลงไปนิดนึงแล้วกัน สุดยอดมากนะฮะ การมาแบบว่ายน้ำแล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกแบบนี้เป็นชิลมากนะฮะ เนี่ยกับเพื่อนฝรั่งนะที่รู้จักนะคนนี้อ่าเจมนะฮะอันนี้บอลนะฮะเจมบอลนะฮะจาก ย่าย่า เจ๋งมากเลยฮะ ก็เป็นอะไรที่แบบโรแมนติกไปอีกแบบนะฮะนี่ ก็ว่ากันไปฮะ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ขอว่ายน้ำนะฮะแล้วก็ ชมพระอาทิตย์ตกเนาะสบายๆนะงานนี้ต้องขอบคุณแหม่มบาหลีนะ ไม่ได้แหม่มบาหลีนี่ไม่มีปัญญาเข้าเหมือนกัน แล้วอย่าถามนะว่าเมื่อกี้ว่าเจ็บหลังไหมบอกเลยมาก โอเค ใช้ได้ฮะดูพระอาทิตย์ตกกัน ก็โอเคนะตอนนี้พระอาทิตย์ตกก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็บรรยากาศก็ใกล้ค่ำแล้วฮะเป็นอีกหนึ่งวันนะครับหลังจากกล้องพังพินาศนะฮะตอนนี้ก็ซ่อมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พกตัวนี้นะฮะมาถ่ายรูปแต่ว่ายังมีปัญหานิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะก็ยังพอแก้ได้นะฮะเดี๋ยวเอาไปให้ช่างเขาดูอีกนิดนึงนะฮะอย่างน้อยมันยังสามารถถ่ายได้เป็นกล้องสำรองก็ยังดีนะฮะกันเหนียวไว้โอเคเอาเป็นว่าจากนี้ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกับพี่แหม่มนะแล้วก็แยกย้ายกลับโรงแรมพรุ่งนี้เตรียมเดินทางกันต่อไปติมอร์เลสเตนะฮะสำหรับคืนนี้วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ฮะฟ้าใหม่อากาศแจ่มใสคนก็จิตใจเบิกบานแล้วเจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ สวัสดีฮะเช้าของการเดินทางวันที่ห้าสิบเจ็ดนะฮะวันนี้เราก็จะไปเปิดประสบการณ์ใหม่กันนะฮะกับการไปยังประเทศที่สามนะฮะก็คือติมอร์เลสเตนั่นเองนะฮะก็เอาเป็นว่าตอนนี้บอลอยู่ที่สนามบินแล้วนะฮะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันดีกว่านะฮะแล้วก็หวังว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าสายการบินที่จองไปไม่ได้ส่งอีเมลเข้ามานะครับแต่ว่าเรามีรายละเอียด Booking save ไว้อยู่นะฮะดังนั้น เข้าไปเลยฮะเราไปลุ้นกันนะกับประเทศที่สามติมอร์เลสเต